สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งครับใน My Free People นะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนกล้องใหม่แต่จริงๆมันกล้องเก่าอะครับ ไม่ได้ใช้มาตั้งนานแล้ว พอดีมันก็อาจจะมีปัญหาบ้าง setup เยอะ พอดีผมเบื่อกล้องเก่าก็เปลี่ยนมากล้องใหม่ นะครับจริงๆกล้องตัวนี้ซื้อตั้งแต่ ก่อนกล้องตัวที่ผ่านๆมานี่แต่ว่า มันสะดวกแค่นั้นเองนะครับ วันนี้วันเสาร์ครับMy Free People ครับ 3 กรกฎาคม 2564 เพิ่งโทรเช็คกับน้องชายว่า วัคซีนของแม่ผมเนี่ยแอสตราเนี่ยไม่น่าเลื่อนนะ ไม่เลื่อนก็ดีครับนะครับ ก็คาดหวังไว้นะครับ ลูกชายผมก็ได้ฉีดแล้วนะครับ ที่อังกฤษนะครับก็คงฉีดแอสตราเนี่ยแหละครับ ฉีดเขาไล่อายุมาตั้งแต่อายุเยอะจนถึงอายุต่ำกว่า 20 นะ18 ก็ได้ฉีดไปแล้ว ฉีดตอน 6 โมงเย็นของที่นู่นเนี่ยนะ ดูข่าว นะครับวันนี้ก็ใช้เวลานั่งทำนู่นทำนี่ไปตามประสาผมแล้วก็ดูข่าว แล้วก็นั่งคิดผมโพสต์ไปเมื่อประมาณสักตอน ครับก็ เห็นข่าวมีข่าวอยู่หลายๆข่าว ว่าไงดีอะ ก็เห็นข่าว ตอนเย็นนี่เห็นข่าว เขาเรียกอะไร คนถล่มที่ญี่ปุ่นน่ากลัวครับ นั่นแหละครับ critical infrastructure นั่นคือไฟฟ้าดับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก นะครับอ๋อ ผมก็มานั่งนึกดูแล้วครับเขาก็มีการสรุปไอ้การโต้ตอบไประหว่างหน่วยงานรัฐนะครับ เอ้ยทำไมมันไม่ยกหูคุยกัน ในห้องประชุมให้จบ นะครับเรื่องราวนี้ไม่ต้องมาทำเป็นเอกสารแล้วในภาวะฉุกเฉิน การมาประกาศอ้างคือต้องคุยกันครับ คือถ้าทำงานกันในระดับชาติ นะครับแล้วในภาวะวิกฤตกันอย่างนี้ แล้วจะต้องมาแจ้งแก้ตัวกันผ่านสื่อ นะครับ ระหว่างองค์การเภสัช นะครับรัฐมนตรีก็บอกอย่างหนึ่งองค์การเภสัชก็บอกอย่างหนึ่งเฮ้ย ผมว่ามันไม่ใช่เด็กเล่นขายของอะนะ ผมว่าในมุมนั้นนะเราไม่ใช่เด็กเล่นขายของ แล้วในภาวะวิกฤตทำอย่างนี้ไม่ได้ ผมมีประเด็น ที่ผมมานั่งมองว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเขาทำเพื่อใคร แล้วเขาทำเพื่อ ส่วนรวมหรือเปล่า ประเด็นคือ ไม่ใช่สั่งวัคซีนไม่ได้สั่งวัคซีนช้า แต่จงใจจะไม่ได้สั่งไฟเซอร์และโมเดอร์นา แต่ ฝั่งสั่งซีโนแวค ซีโนฟาร์ม แอสตราเนี่ยจำเป็น เพราะว่าประเทศไทยดันมีโรงงานผลิต แล้วก็เป็นของอังกฤษ ถูกไหม แต่ของอเมริกัน ไม่เอา ผมเลยฟันธง ตามความคิดของผมเอง ผิดถูกไม่รู้ ผมว่านั่นเป็นผลพวงของสงครามการค้า นั่นเป็นผลพวงของ ไม่รู้มีข้อกำหนดอะไร จากใครก็ไม่รู้ แต่ดูเหมือนมันมีความจงใจ ไม่จงใจในการไม่สั่งไม่ใช่สั่งล่าช้าในการไม่สั่ง นะครับวัคซีนจำนวนไม่พอยังไม่เพียงพอแต่ว่ามีวัคซีนที่มันไม่ถูกไม่ใช่มันไม่มีประสิทธิภาพ แล้วคุณดูวิธีการสื่อสารวิธีการทำงานแล้วน่าอายมาก นะครับน่าอายจริงๆนะครับ ผมก็ไม่รู้จะทำยังไง วันนี้เขามี เขาเรียกว่าอะไรเรื่องอะไรเขามีว่าเรียกว่า ม็อบทัวร์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่ง ผมคิดว่าม็อบก็ทำหน้าที่ม็อบไป นะครับ แล้วก็มีการด่า ผมก็นั่งฟังคุณสนธิก็สนุกดีครับมันดี พอเห็นช่วงยาวๆชั่วโมงนึงผมขี้เกียจฟังอ่ะผมก็พอตัวแกตัดไปช่วงๆมาฟัง นะครับแล้วก็ มีปิดท้ายด้วยเพลงนะจ๊ะ นะแล้วก็มีตัดช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่นี่ชีพหายแล้วนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ ผมก็ เพลงมันก็กวนดีแล้วก็มีเพลงมาเยอะแยะหมดเลย ผมว่า YouTube มันสะท้อนไอ้สภาพของสังคมได้พอสมควรแต่ว่ามันวัดเป็นตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้ แต่เราดูเอาความนิยมแล้วกัน บางคนมันก็บอกว่าบางทีมันวัดไม่ได้ว่าจริงๆแล้วสลิ่มเท่าไหร่ พวกนิ่งเฉยเท่าไหร่พวกด่าประยุทธ์เท่าไหร่ ถูกไหมครับมาแต่ไอ้ที่มันกินพื้นที่อยู่บน YouTube นี่มันแรงเหลือเกิน แล้วก็เรื่องเกี่ยวข้องกับ Twitter ผมเชื่อว่า ท่านประยุทธ์คงดีไซน์อะไรสักอย่างออกมาแล้วทำให้ท่านอยู่รอดได้อะ ผมว่าไปตามนั้นนะ อยู่รอดได้เอาลงลำบาก นะครับแต่ว่าสุดท้ายนี่จะลงแบบไหน ลงแบบลาออกก็คงยาก ลงแบบไล่ออกก็คงไม่ไป แต่ไอ้ที่การถูกบีบคั้นอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าท่านอาจจะ ตายเพราะตัวเอง ตายเพราะปากตัวเองและแรงกดดันของสังคมที่ แล้ววันนี้ คนไทยกดดันทั่วโลกรับรู้ แล้วมันเสียภาพลักษณ์มันเสียภาพความน่าเชื่อถือ ผมไม่ได้ห่วงตัวท่านประยุทธ์ว่าจะเสียความน่าเชื่อถือแต่ผมห่วงองค์รวมหรือภาพรวมของประเทศ มันไม่ใช่ที่ตัวประยุทธ์ มันที่ตัว คนที่อยู่รอบข้าง ระบบราชการที่เป็น คน support หรือเป็นตัว executable เป็นตัว execution นะครับ คือพวกข้าราชการประจำนะครับอันนี้ผมว่าอันนี้ประเด็นสำคัญ จริงๆจริงๆมันมีการให้คุณให้โทษระหว่างข้าราชการการเมืองกับข้าราชการประจำมันอยู่ ว่าแต่อย่างนี้ความเป็นข้าราชการประจำมันก็ lose faith เสื่อมความศรัทธาไปเยอะมาก นะครับ ไปดูสิท่านก็ดู แล้วก็มีการพูดถึงหมอหน้างานกับหมอที่เป็นอาจารย์ทั้งหลาย แล้วผมก็มานั่งนึกว่าแล้ว ภาพรวมของอาจารย์ทั่วๆไปยังไง นะให้ดารามาคอเอา หลังๆเนี่ย อาจารย์ก็อยู่นิ่งกันหมด หรืออาจารย์ก็เหมือนกับข้าราชการประจำทั่วๆไป ก็เห็นมีแต่ให้ไอ้ นักศึกษาสามนิ้วอ่ะ สามกีบอ่ะ หรืออะไรก็ตามอ่ะ ลุง เพนกวินยังออกมา อีกครับไม่กลัว คนเป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยเมื่อกี้ฟังข่าวเนี่ยผมถ่ายคลิปตอนประมาณ 1:30 ฟังข่าวจริงๆ 1:30 หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนาฬิกาผมเสียเปล่า 1:37ใช่ตอน 1:30 ก็มีคณบดีคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รองคณบดีคณะนิติศาสตร์จุฬา ออกมาว่าเฮ้ย น่าจะฟ้องผู้นำ ผู้บริหารได้ในฐานะทำให้ประเทศเสียหาย ผมว่านี่มันเป็น ศักดิ์ศรีหรือเป็นหน้าที่เป็นบทบาทหนึ่งสังคมของคนที่เป็นอาจารย์ เหมือนตอนที่ตึกถล่มเนี่ย ก็จะมีวิศวกรในฐานะวิชาชีพ นะครับออกมา อาจารย์ที่เกษตรออกมาว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณหยุดก่อสร้างเป็นยังไงจะเป็นอันตรายยังไง ขณะเดียวกันอาจารย์ที่มีหน้าที่สอนทางด้าน political science นะครับการเมืองนิติศาสตร์กฎหมาย ต้องออกมา call out เมื่อก่อนก็มีครับ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามีอาจารย์ สลิ่มอยู่ในมหาวิทยาลัยเยอะพอสมควร ถูกไหมครับ เขาก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาศัยทุนจากรัฐบาล ไม่งั้นเขาก็ไม่มีทุน หรืออะไร something อ่ะผมว่ามันเป็นผลประโยชน์ร่วม นะครับ บางครั้ง ผมฟังพวกสลิ่มด่า วิชาชีพอาจารย์ แล้วผมก็หงุดหงิดเหมือนกัน เพราะว่าถึงแม้ผมจะไม่ได้ believe ใน การศึกษาไทยมากนัก แต่ผมก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเขาก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพผม เราก็ทำอาชีพอาจารย์มาจนถึง จะเกษียณเนี่ยเราก็ ภูมิใจในอาชีพรักในอาชีพ แต่ถึงแม้ผมจะไม่ได้ภูมิใจในระบบ หรือชื่นชอบในระบบ แต่ก็ยัง รักที่จะสื่อสารรักที่จะ ถ่ายทอดมากกว่า ก็ดีใจครับวันนี้ยังนั่งนึกว่าเอ๊ะแล้วคนเป็นอาชีพอาจารย์ผมก็ทำหน้าที่ของผมในฐานะที่ผม เป็นอาจารย์แล้วผมก็ call out แล้วผมก็ อธิบายแล้วก็มองในมุมมองของ System Engineer ถึงแม้ผมจะเริ่มไม่ได้มีอาชีพเชิง ทางด้านสังคมศาสตร์ก็ตาม นะครับ วันนี้ผมคิดว่ามันยิ่งกว่าเราประเภท ต่างคนต่างทำเสียอีก มันเป็น เอาตัวรอดกันไว้ก่อน นะครับ แล้วมันเป็นที่น่าสงสัยแบบที่ผมสงสัยเลยว่าโดยองค์รวมทั้งหมดแล้วเนี่ย กลไกคนที่ถือหางคืออะไร มันต้องตอบคำถามให้ได้ ถ้าตอบคำถามไม่ได้นี่อันนี้คือยุคของประชาธิปไตยอ่ะ ประชาธิปไตยเมื่อประชาชนคอเอาเมื่อประชาชนตั้งคำถาม หรือแม้กระทั่งสื่อหรือสังคม นะครับในสังคมประชาธิปไตยมันมีการเช็คเรตติ้งอะไรต่างๆ ท่านก็รู้ท่านมีมือถือกดดู กด YouTube มัน pop up ขึ้นมาอันแรกแล้วเขาก็ด่าท่านแล้วทำไมท่านจะไม่รู้ นะมีออนไลน์ไลฟ์กันทุกวัน นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก นะครับเป็นเรื่องใหญ่มาก เรายิ่งนานวันไปเนี่ยมัน กัดกร่อนกัดกิน ในเชิงสังคมในเชิงสุขภาพและประชาชนตายกันไปทุกวันน่ากลัวมากๆ นี่แหละครับ New Normal ที่เราคิดว่ามันคงกลับมาเหมือนเดิม แต่จริงๆแล้วมันไม่เหมือนเดิมแล้วมันจะ บั่นทอนเราไปเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมา ก็ไม่รู้จะขอร้องยังไง ด่าก็หมดมุกที่จะด่าแล้วไม่รู้จะด่ายังไงเพราะว่าด่าคงไม่ไปคงต้องขอร้องมั้งขอร้องท่านก็คงไม่ฟัง เพราะมันผลประโยชน์ใครเพราะว่าผลประโยชน์คือตัวหลักผมคิดว่าอย่างนั้นนะ สำหรับทุกคนแหละบางทีเราก็ต้องนั่งคิด นะครับ โอเคครับ ก็รอดูซิว่า คนที่ชักจะอยู่เบื้องหลัง ไอ้ที่ เราซื้อไม่ได้และไม่อยากจะซื้อเพราะอะไร สักวันหนึ่งเร็ววันนี้คงได้คำตอบนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับใน My Free People ครับ